เราลองมาบวกเลขง่ายๆดูไหม หนึ่งปี มี สามร้อยหกสิบห้า วัน สิบปี มี สามพันหกร้อยห้าสิบ วัน เด็กหญิงปราณีอายุ หก ขวบ ถูกล่วงละเมิดทางเพศ มาจนถึงอายุ สิบห้า ปี คุณคิดว่า เด็กหญิงปราณีถูกล่วงละเมิดทางเพศมากี่ครั้ง นี่คือเรื่องจริง ที่ไม่มีใครอยากเจอ
นี่คือหนึ่งตัวอย่างซึ่งเป็นโจทย์ที่ทำให้มูลนิธิเนี่ยทำไงก็ได้อยากให้เข้าถึงน้องๆที่พิการทางสมอง คือเขาพูดก็ไม่เป็น ชี้ตัวก็ไม่ถูก คือคนธรรมดาถ้าถูกรังแกนี่ชี้ตัวได้ เขาพูดไม่ได้ชี้ตัวไม่ได้ คนร้ายลอยนวลอีกใช่ไหมคะ
เพราะนี่ คือสิ่งสำคัญ ที่เราทุกคนมาช่วยกัน
ก็เป็นความรู้สึกท้าทายว่าแต่ทำอย่างไรให้เขาได้ใกล้เคียงคนปกติ เราก็มาคิดว่า เราจะให้เขาช่วยตัวเองได้ด้วยวิธีไหน การช่วยตัวเองได้ก็น่าจะเป็นเรื่องของการที่จะต้องมีอาชีพเมื่อเติบโตขึ้นไป ฉะนั้นเราก็ต้องพยายามปั้นเขาตั้งแต่เล็กๆเลยว่าจะทำอย่างไรให้เขาพร้อมที่จะออกไปอยู่กับสังคมภายนอกได้ แล้วก็สามารถที่จะมีอาชีพเลี้ยงตัวเองได้ด้วยตรงจุดนี้ค่ะ
บริษัทเราก็รู้สึกภาคภูมิใจนะคะที่เราได้ทำความดีส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆให้กับสังคมและเราก็คิดว่าเราได้สร้างความภาคภูมิใจให้กับตัวน้องเองที่เขาสามารถทำงานได้ดูแลตัวเองได้ และก็สร้างความภาคภูมิใจให้กับครอบครัวของน้องว่า ลูกของเขาก็สามารถดูแลตัวเองได้ค่ะ
บุคคลที่พิการทางสติปัญญานะคะ สามารถพัฒนาได้เพียงแต่เราให้โอกาสแล้วเราก็เข้าใจเขาเท่านั้นเองค่ะ
เรามีเด็กที่อยู่ทุกศูนย์เนี่ยรวมประมาณหกร้อยบุคลากรประมาณสามร้อยนี่ก็คือกินอยู่ประจำด้วยนอกจากนั้นนะคะทั่วประเทศที่อยู่ตามบ้านนะคะอีกประมาณ ห้าพัน คนนะคะก็อยากจะกราบฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะคะหากว่ามีเมตตาจิตหรือเป็นวันเกิดครบรอบแต่งงานอยากทำบุญให้คุณพ่อคุณแม่หรืออะไร ขอให้นึกถึงมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ค่ะเงินทุกบาทของท่านจะสร้างชีวิตพัฒนาทักษะทำให้น้องๆเหล่านี้เป็นคนโดยสมบูรณ์โดยไม่มีปมด้อยโดยไม่เป็นภาระของครอบครัวและสังคมและเงินนั้นท่านสามารถหักภาษีได้ด้วยค่ะ
ให้วันสำคัญของคุณเป็นวันพิเศษสำหรับน้องดาว ให้ดาว
Please donate money to help our foundation. Thank you.
หกทศวรรษพัฒนาดาว มูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์